เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องสัมมาทิฏฐิสามอย่าง ที่จริงแล้วในมหาจัตตารีสกสูตรเนี่ย พระองค์จะตรัสไว้ สัมมาทิฏฐิ จะมีอยู่สองอย่าง แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกอย่างนึงมาจากไหน ในฉบับหลวงเล่มที่สิบสอง ข้อสี่แปดห้าเนี่ยนะ พระองค์ก็จะตรัสเกี่ยวกับกุศลกรรมบทสิบ พราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลาย ความประพฤติเรียบร้อย คือความประพฤติธรรมทางกายมีสามอย่าง ทางวาจามีสี่อย่าง ทางใจมีสามอย่าง อันนี้ภันเตอธิบายไว้แล้วนะเกี่ยวกับกุศลกรรมบทสิบก็ไปฟังกันได้ ทางกายสามอย่างก็คือ ศีลสามข้อแรกในศีลห้านั่นเอง ทางวาจาสี่อย่างก็คือ อันแรกเว้นขาดจากการพูดเท็จ อันที่สองเว้นขาดจากคำพูดที่ยุให้เขาแตกกัน อันที่สามเว้นขาดจากคำหยาบ อันที่สี่เว้นขาดจากคำพูดเพ้อเจ้อ อันนี้คือความสะอาดทางวาจาสี่อย่าง ส่วนทางใจมีสามอย่าง ข้อแรก ก็คือ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ไม่มีความโลภมาก ไม่เพ่งเล็งทรัพย์อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่นว่า ขอของผู้อื่นพึงเป็นของเราเถิดดังนี้ อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สอง เป็นผู้มีจิตไม่พยาบาท มีความดำริในใจไม่ชั่วช้าว่า ขอสัตว์เหล่านี้ จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์มีแต่สุข รักษาตนเถิดดังนี้ ส่วนข้อที่สามตรงเนี้ยที่เป็นประเด็นก็คือที่ภันเตกล่าวไว้ว่าสัมมาทิฏฐิอีกตัวนึงอ่ะอยู่ตรงนี้ เป็นผู้มีความเห็นชอบ ก็คือสัมมาทิฏฐิโกเนี่ยนะก็คือเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิเห็นไหม อันนี้ก็เป็นสัมมาทิฏฐิเหมือนกัน คือมีความเห็นไม่วิปริตว่า ผลแห่งทานที่ให้แล้วมีอยู่ ผลแห่งการบูชามีอยู่ ผลแห่งการเซ่นสรวงมีอยู่ ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่วมีอยู่ โลกนี้มีอยู่ โลกหน้ามีอยู่ มารดามีอยู่บิดามีอยู่ การติดทั้งหลายที่เป็นอุปปาติกะมีอยู่ ก็คือผุดขึ้นเป็นตัวนะสัตตานัง สมณะและพราหมณ์ทั้งหลายผู้ดำเนินชอบ ปฏิบัติชอบ ผู้ทำโลกนี้และโลกหน้าให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วสอนให้ผู้อื่นรู้ได้ มีอยู่ในโลกนี้ พราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลาย ความประพฤติเรียบร้อยคือความประพฤติธรรมทางใจสามอย่างเป็นอย่างนี้แล พราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลาย การติดทั้งหลายบางพวกในโลกนี้ เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เพราะเหตุประพฤติเรียบร้อย คือประพฤติธรรมอย่างนี้แล ตรงเนี้ยคำว่าสมณะและพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ย ผู้ดำเนินชอบปฏิบัติชอบ ผู้ทำโลกนี้และโลกหน้าให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วสอนให้ผู้อื่นรู้ได้มีอยู่ในโลกนี้ตรงเนี้ย พันเตเห็นแง่มุมก็คือ สัมมาทิฏฐิตรงเนี้ย ถ้าเทียบกับสัมมาทิฏฐิในอริยมรคมีองค์แปดอ่ะจะเป็นมิจฉาทิฏฐิทันที เพราะว่าจะไปสอดรับกับมหากรรมวิภังคสูตรใช่ไหม ที่บุคคลผู้ประกอบด้วยกุศลกรรมบทสิบ ก็ยังสามารถไป อบายทุคติวินิบาตนรกได้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นบทพยัญชนะตรงเนี้ย พันเตเห็นว่า มันน่าจะเป็นความเชื่อของเขาอะ ตามศาสนาของเขาอะ ก็คืออรหันต์ของเขาก็มีอะ อรหันต์ในศาสนาเขาอะมีเขาเชื่ออย่างนั้น เชื่อตามคำสอนของเจ้าลัทธิของเขาอะ ว่าการทำอย่างเงี้ยก็เป็นอรหันต์ได้ อันนี้คืออรหันต์ในศาสนาของเขาไง อันนี้คือความเชื่อในรูปแบบของเขา อย่างที่พันเตเคยบอกไปในเรื่องของกินติสูตรเห็นไหม อัฏฐะต่างกัน แต่บทพยัญชนะลงกัน คือคำว่าอรหันต์เหมือนกันอะ แต่อรหันต์น่ะ สภาวะไม่เหมือนกันไง อรหันต์ของศาสนาพุทธ กับอรหันต์ของศาสนาอื่น เขาก็บัญญัติอรหันต์เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันไง อันนี้เรียกว่าต่างกันโดยอัฏฐะ ลงกันได้โดยพยัญชนะ แล้วก็ตรงเนี้ย ก็จะไปสอดรับกับมหากรรมวิภังคสูตรเลย ตรงนี้ก็คือที่พระองค์ตรัสไว้กับภันเตอานนท์ ในบุคคลสี่จำพวกนั้น บุคคลที่เว้นขาดจากปาณาติบาต แล้วก็ที่เขาย่อมาเนี่ยก็คือ เว้นขาดจากการถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากการพูดยุให้เขาแตกกันเว้นขาดจากคำหยาบ เว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ แล้วก็ ไม่มีความโลภไม่มีความพยาบาท เนี่ยแล้วก็มีความเห็นชอบในโลกนี้ คำว่ามีความเห็นชอบในโลกนี้บาลีก็คือสัมมาทิฏฐินั่นเอง เห็นไหม จะไปสอดรับกับเมื่อสักครู่นี้ที่มันติอ่านให้ฟังคือกุศลกรรมบทสิบตัวสุดท้าย ซึ่งบุคคลนี้ถ้ามี ตายไปแล้วก็ยังสามารถเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกได้ ตรงนี้ที่พระองค์ตรัสไว้ว่าการติดทั้งหลายบางพวกในโลกนี้ เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เพราะเหตุประพฤติเรียบร้อย คือประพฤติธรรมอย่างนี้แล ก็คือการประพฤติธรรมสิบประการเนี้ย พระองค์ตรัสว่าเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์แน่นอน แต่ถ้าจะมาเทียบเคียงกับมหากรรมวิภังคสูตรตรงนี้ การทำกุศลกรรมบทสิบไว้เนี่ย ก็เหมือนกับการสร้างความดีไว้ แต่มันก็ไม่แน่ ที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ย การที่เขาเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกได้เป็นอันว่าเขาทำกรรมชั่ว ที่ให้ผลเป็นทุกข์ไว้ในกาลก่อนก่อน หรือในกาลภายหลัง หรือว่ามิจฉาทิฏฐิพรั่งพร้อมสมาทานแล้วในเวลาจะตาย เพราะฉะนั้นเขาตายไปจึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เห็นไหมกรรมในกาลก่อนๆอาจจะส่งผลก่อนก็ได้ แต่กรรมที่เขาทำดีอ่ะ เขาอาจจะสั่งสมไว้ก่อน ในกาลต่อไปเขาอาจจะขึ้นมาจากนรกแล้ว กรรมดีของเขาที่เขาทำไว้ก็ยังคงอยู่ เนี่ยคือสังสารวัฏมันไม่จบไม่สิ้นไง แล้วพระองค์ก็ตรัสว่าก็แหละบุคคลที่เว้นขาดจากปาณาติบาต มีความเห็นชอบในโลกนี้นั้นเขาย่อมเสวยวิบากของกรรมนั้นในชาตินี้ อาจจะเป็นชาตินี้ก็ได้หรือว่าในชาติหน้า หรือในชาติต่อไป อันนี้คือสัมมาทิฏฐิของปุถุชนนั่นเอง ก็ในมหากรรมวิภังคสูตรเนี่ยก็เป็นไปได้ทั้งหมด ก็คือ ตายไปแล้วจะไปสวรรค์ก็ได้ หรือว่าตายไปแล้วจะไปอบายทุคติวินิบาตนรกก็ได้ เป็นไปได้หมด ที่พระองค์เปรียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปสู่อากาศ บางคราวตกเอาโคนลง บางคราวตกเอาตอนกลางลง บางคราวตกเอาปลายลง ภิกขุทั้งหลายการติดทั้งหลายที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏก็ทำนองเดียวกัน บางคราวแล่นไปจากโลกนี้สู่โลกอื่น บางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ภิกขุทั้งหลายข้อนั้นเพราะความที่เขาเป็นผู้ไม่เห็นซึ่งอริยสัจทั้งสี่ เห็นไหมถ้ายังไม่บรรลุโสดาบัน คติที่ไปก็เป็นไปได้หมด เหมือนท่อนไม้ซัดขึ้นไปสู่อากาศ ทีนี้เรามาดูสัมมาทิฏฐิตัวต่อไป ก็คือสัมมาทิฏฐิของเสขบุคคล ที่กำลังเดินมรรคอยู่ ตรงนี้พระองค์ตรัสไว้ว่าภิกขุทั้งหลาย ก็สัมมาทิฏฐิเป็นไฉน สัมมาทิฏฐิตัวเนี้ยเป็นการเดินมรรคของเสขบุคคลแล้วนะ ก็คือโสดาบันขึ้นไป การเดินมรรคเพื่อที่จะบรรลุเป็นสัมมาทิฏฐิที่เป็นอริยะ ที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรคตัวนี้ ก็คือเป็นอรหันต์ พระองค์ตรัสไว้ว่าภิกขุทั้งหลายเรากล่าวสัมมาทิฏฐิเป็นสองอย่าง คือสัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์อย่างหนึ่ง ให้ผลแก่ขันธ์ตรงเนี้ยหมายถึง พอปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะทำให้ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยบริสุทธิ์ไง การติดทั้งหลายความยึดมั่นถือมั่นก็ไม่มีละ เนี่ยเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ แล้วก็ สัมมาทิฏฐิอันเป็นอริยะ ที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรคอย่างหนึ่ง อันนี้คือ สัมมาทิฏฐิของอรหันต์แล้วพูดจบแล้ว บทพยัญชนะเหมือนกันเลยกับสัมมาทิฏฐิของปุถุชน ภิกขุทั้งหลายสัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์เป็นไฉนคือ ความเห็นดังนี้ว่าทานที่ให้แล้วมีผล ยัญที่บูชาแล้วมีผล สังเวยที่บวงสรวงแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วมีอยู่ โลกนี้มี โลกหน้ามี มารดามีบิดามี การติดทั้งหลายที่เป็นอุปปาติกะมี สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้ดำเนินชอบปฏิบัติชอบ ซึ่งประกาศโลกนี้โลกหน้าให้แจ่มแจ้ง เพราะรู้ยิ่งด้วยตนเองในโลกมีอยู่ เห็นปะ เหมือนกันเลย แต่อรหันต์ของเขากับของเราไม่เหมือนกันนะ นี้ สัมมาทิฏฐิ ที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิที่อยู่ในกุศลกรรมบทสิบเนี่ย จะไม่มีคำว่าเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ เห็นว่าจะต่างกันตรงนี้นิดนึง บาลีก็คือ อยังภิกขเวสัมมาทิฏฐิสาสวา ปุญญภาคิยา อุปธิเวปกา ภาษาไทยก็คือนี้สัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ ส่วนสัมมาทิฏฐิอันเป็นอริยะ ที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรคเป็นไฉน ภิกขุทั้งหลายปัญญา ปัญญาเนี่ยคือรู้อริยสัจสี่ละ ปัญญินทรีย์ อันนี้ภาษาไทยเขาแปลว่าปัญญาพละนะ ภาษาบาลีคือปัญญาพลัง อันนี้ พันเตก็ไม่แน่ใจนะว่า ภาษาไทยหรือว่าบาลีผิด แต่ถ้ามาดูฝั่งของบาลีเนี่ยปัญญาพลังเนี่ยพลังพละมันคือผลแล้ว ผลแห่งปัญญาแล้ว มันไม่ต้องเดินมรรคแล้วไง น่าจะเป็นทางฝั่งบาลีมากกว่าที่ถูกกันนะ ถ้าพิจารณาตามเนี่ยนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นสัมมาทิฏฐิของอรหันต์แล้ว ผลแห่งปัญญา เต็มรอบแล้ว ธรรมวิจยะสามโพชฌงค์ อันนี้ก็คืออยู่ในโพชฌงค์เจ็ด ตัวที่สองนะ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ องค์แห่งมรรค ของภิกขุผู้มีจิตไกลข้าศึก มีจิตหาอาสวะมิได้ พรั่งพร้อมด้วยอริยมรรค เจริญอริยมรรคอยู่นี่แล สัมมาทิฏฐิ อันเป็นอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรค อันนี้คือสัมมาทิฏฐิของอรหันต์นะนะ แล้วก็พระองค์ก็กล่าวไว้ตอนท้ายว่า ภิกขุนั้น ย่อมพยายามเพื่อละมิจฉาทิฏฐิ เพื่อบรรลุสัมมาทิฏฐิ ความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะ ตรงนี้ที่เราเคยสนทนากันไป ถ้ายังไม่เป็นอรหันต์น่ะ ในภาพก้อนกลมๆดำๆอ่ะ ที่มันเตทำให้ให้ ตรงเนี้ยถ้ายังไม่ขาวอ่ะ ถ้าจะเทียบเคียงกับสภาวะธรรมชั้นลึกอ่ะ ก็ยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ถูกไหม ต่ำกว่าอรหันต์ลงมาเนี่ย คือโสดาบันสกทาคามีอนาคามี ก็ยังมีสาสวะอยู่ถูกไหมยังมีกิเลสอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับสัมมาทิฏฐิของอรหันต์น่ะ ก็ยังมีมิจฉาทิฏฐิอยู่ดีคือยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ ยังปล่อยไม่หมดไง อันนี้อย่าเข้าใจผิดนะให้ควรให้ดีนะ มันไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิทั่วไปนะ อันนี้หมายถึงเทียบเคียงกับอรหันต์
ขอโอกาสค่ะพันเต คือคำว่าสาสวะตัวเนี้ย ในธรรมะชั้นลึกแล้วเนี่ยก็หมายถึงสังโยชน์สิบตัวนั่นเองใช่ไหมคะพันเต ไม่ได้หมายถึงกิเลสหยาบๆอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะพันเต เป็นการเดินมรรคของอริยบุคคลตั้งแต่ชั้นโสดาบันที่ จะละสาสวะออกไปได้ในแต่ละตัวแต่ละตัวอย่างเงี้ยค่ะพันเต ซึ่งคือสังโยชน์สิบที่เป็นเครื่องร้อยลัดอยู่อย่างนั้นเองค่ะพันเต
ใช่ ใช่เพราะว่า ถ้าต่ำกว่าอรหันต์ลงมาเนี่ย สังโยชน์ก็ยังละได้ไม่หมด ก็ยังมีสาสวะอยู่ดี ประกอบด้วยกิเลสอยู่ดี เพราะฉะนั้นพระองค์ถึงบอกไงว่าภิกขุนั้นย่อมพยายามเพื่อละมิจฉาทิฏฐิ เพื่อบรรลุสัมมาทิฏฐิ ความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะเนี่ยกำลังเดินมรรคอยู่เห็นไหม ภิกขุนั้น มีสติละมิจฉาทิฏฐิได้ มีสติบรรลุสัมมาทิฏฐิอยู่ สติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติ ด้วยอาการนี้ทำสามประการนี้คือสัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะสัมมาสติ ย่อมห้อมล้อมเป็นไปตามสัมมาทิฏฐิของภิกขุนั้น อันนี้คือการเดินมรรคของอริยบุคคล เพื่อให้อริยองค์แปดทั้งแปดตัวเนี่ยบริบูรณ์ แล้วก็จะกลายเป็นอรหันต์ผู้ประกอบด้วยองค์สิบไง ที่พระองค์สรุปไว้ตอนท้าย ในมหาจัตตาริสกสูตร ตัวที่สองก็เหมือนกัน สัมมาสังกัปปะก็จะมีอยู่สองอย่างเหมือนกัน สัมมาสังกัปปะที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ แล้วก็สัมมาสังกัปปะอันเป็นอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรค สัมมาสังกัปปะที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์เป็นไฉน คือความดำริในเนกขัมมะนะออกจากกาม ดำริในความไม่พยาบาทดำริในความไม่เบียดเบียน เนี่ยยังเดินมรรคอยู่ แต่สภาวะของอรหันต์เนี่ย ไม่มีการเดินมรรคละ มีแต่ความตรึก ความวิตก ความดำริ ความแน่วความแน่ความปักใจ วจีสังขาร ของภิกขุผู้มีจิตไกลข้าศึกมีจิตหาอาสวะมิได้ อันนี้ก็คือ ท่านอยู่ด้วยธรรมชาติละ ไม่ต้องเดินมรรคละ ส่วนตัวที่สามก็คือสัมมาวาจา ก็เหมือนกันมีอยู่สองอย่างเหมือนกัน ก็คือเว้นขาดจากการพูดเท็จ จากการพูดย่อยเข้าแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนะ ส่วนของอรหันต์เนี่ย จะมีบาลีอยู่สี่คำ จะตูหิปิเนี่ยคือสี่ วจีทุจริเตหิ คือวจีทุจริตนะ เนี่ยคำนี้คืออรติ วิรติ ปฏิวิรติเวรมณี สี่คำนี้ก็คือ แปลคล้ายกันนะนะ แต่ในสภาวะชั้นลึกแหละ อาจจะต่างกันนิดหน่อย ลองไปไข้ควรกันเราเอง อันนี้ภาษาไทยก็แปลว่าความงด ความเว้น ความเว้นขาด เห็นปะมันแปลคล้ายกันเลย แล้วก็ตัวที่สี่เนี่ยเจตนางดเว้น ซึ่งตรงเนี้ย มันจะไปขัดกับที่พระองค์ตรัสไว้ว่า พระอรหันต์เนี่ย กรรมดับแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้น อีกส่วนหนึ่งที่พระองค์ตรัสไว้ว่า เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเห็นไหม เพราะฉะนั้นพระอรหันต์ไม่มีเจตนาแล้ว ถ้าแปลว่าเจตนาเนี่ย ผิดทันที เพราะว่าพระอรหันต์กรรมดับไปแล้ว เจตนาไม่มีแล้ว อันนี้ภาษาไทยเขาเติมเองนะ แต่บาลีก็คือเวรมณีเนี่ย คือการงดเว้น จากวจีทุจริตทั้งสี่ อันนี้คือสัมมาวาจาอันเป็นอริยะ ที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรค ตัวต่อไปก็คือสัมมากัมมันตะก็เหมือนกัน แล้วก็สัมมาอาชีวะ ก็มีสองอย่างเหมือนกัน แล้วก็พระองค์ก็สรุปตอนท้ายว่า ภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการนี้แล เสขะผู้ประกอบด้วยองค์แปด เห็นไหม ก็คือเจริญอริยมรคมีองค์แปดอยู่อะ พออริยมรคมีองค์แปดบริบูรณ์แล้ว จึงเป็นพระอรหันต์ประกอบด้วยองค์สิบ ก็จะมีสัมมาญาณะกับสัมมาวิมุตติเพิ่มขึ้นมา สัมมาญาณะคือการรู้ชอบละ บริบูรณ์ละแล้วก็สัมมาวิมุตติ คือวิมุตติอันไม่มีวิมุตติอื่นยิ่งกว่าละ หลุดตัวสุดท้ายละ ก็กลายเป็นมุตติไงพ้นแล้ว มุตติเป็นชื่อแทนนิพพาน อันนี้บันเตพูดไปแล้วนะในมหาจัตตาริสกสูตรก็ไปฟังกันได้ อันนี้แค่จะโยงให้ฟังเฉยๆว่า สัมมาทิฏฐิเนี่ย ถ้าพิจารณาแล้วก็คือจะมีอยู่สามกลุ่มนะสามอย่าง สัมมาทิฏฐิกลุ่มแรกก็คือ ของปุถุชนเลย สัมมาทิฏฐิในลำดับที่สองก็คือของเสขบุคคล ที่กำลังเดินมรรคอยู่ ส่วนสัมมาทิฏฐิตัวที่สามก็คือของอรหันต์
ขอโอกาสค่ะพันเต คือสัมมาทิฏฐิที่เป็นของปุถุชนเนี่ยค่ะพันเต ก็จัดเข้าไปในมหากรรมวิภังค์สี่จำพวกใช่ไหมคะ แล้วถ้าคุณไม่สร้างเหตุ ในการที่จะให้ตัวเองเข้าสู่สัมมาทิฏฐิแบบสาสวะค่ะพันเต ถ้าคุณมีสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นของปุถุชนแล้วอย่างเงี้ยค่ะพันเต ก็ต้องเรียนรู้ที่จะเข้าสู่สัมมาทิฏฐิที่เป็นสาสวะในความหมายของพระศาสดาด้วยค่ะ เพราะว่าสัมมาทิฏฐิที่เป็นสาสวะตรงนั้น มันก็เป็นอีกระดับหนึ่ง ในการที่จะเริ่มเข้าใจว่าสังโยชน์สิบมันมีอะไรบ้าง วิธีการเดินมรรคต่อไปเป็นอย่างไร ถ้าไม่คิดจะเรียนรู้ตรงนี้ มันก็ยังต้องวนเวียนในวัฏฏะอยู่อย่างเดิม อย่างนั้นนะคะพันเต
ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่เหตุอยู่ที่ปัจจัยของแต่ละบุคคลไง ตรงนี้พระองค์แค่บัญญัติธรรมะขึ้นมาให้พวกเราศึกษาและปฏิบัติตาม ส่วนใครจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธา มันก็เป็นเรื่องของกรรมแล้ว ดูอย่างที่พระองค์ตรัสไว้กับพราหมณ์เห็นไหม พระองค์ก็สอนได้แค่นี้ พระองค์ตรัสว่า ถ้าทำอกุศลกรรมบทสิบเนี่ย ก็จะเป็นเหตุให้ไปอบายทุคติวินิบาตนรกนะ ถ้าประกอบด้วยกุศลกรรมบทสิบเนี่ย ก็จะเป็นเหตุให้ไปสุคติโลกสวรรค์นะ เนี่ยพระองค์ก็ต้องดูคนด้วยไงว่าคนนั้นน่ะได้แค่ไหน อย่างน้อย ก็ให้เขาสร้างคุณงามความดีไว้ ในอนาคตการเขาอาจจะไปต่อยอดก็ได้ แต่ถ้าจะมองในมุมของสังสารวัฏแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่พ้นคติสี่นั้นอยู่ดี เนี่ยก็ยังวนอยู่ในคติสี่จำพวกนี้อยู่ดี
ขอโอกาสค่ะพันเต ขอพันเตย้อนกลับไปตรงที่สมาทานพรั่งพร้อมแล้วในเวลาจะตายอะค่ะ ขอพันเตขยายความตรงนี้ค่ะ
กุ้งไม่เข้าใจตรงไหน
ขอโอกาสค่ะ คือเมื่อวานนี้ในห้องสมถะโยมก็ถามอุบาสิกาทิพย์แล้วอุบาสิกาทิพย์ก็บอกว่า คำว่าถือเอาตรงเนี้ย หมายถึงว่า ในเวลาที่เราจะตายเนี่ย สิ่งที่เราถือเอาบ่อยๆมันจะส่งให้เราไปตรงไหนได้ค่ะ
ใช่
อ๋อ
ก็จะไปสอดรับกับที่องค์ตรัสไว้ในกายนี่คือกรรมเก่าไง บาลีก็คือ อภิสันเจตยิตังเนี่ย เป็นสิ่งเกิดขึ้นด้วยใจ ก็คืออนุสัยอ่ะความเคยชินอ่ะของวิญญาณอ่ะไปเกาะตรงไหนมากอ่ะ นั่นแหละมันจะส่งผลตอนณขณะอารมณ์สุดท้ายไง ความเคยชินของวิญญาณอ่ะมันไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
ขอโอกาสค่ะภันเต ตรงนี้โยมมองว่า ถ้าบางคนไปอ่านบทพยัญชนะค่ะภันเต ที่ว่ามีมิจฉาทิฏฐิพรั่งพร้อมในเวลาจะตาย ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนคนนี้ เขาทำดีมาทั้งชีวิตใช่ไหมคะภันเต เขาก็ต้องมีสัญญาในการที่ว่าคิดถึงแต่สิ่งดีๆ แต่ทีนี้ด้วยความเป็นกรรมอะค่ะภันเต เราไม่รู้หรอกว่ามันจะส่งผลตอนไหน อย่างที่พระศาสดาตรัสเนี่ย ถึงคุณจะทำดีมาทั้งชีวิตเนี่ย แต่ขณะตายมันไม่มีใครรู้ได้ ว่ากรรมมันจะส่งผลณเวลานั้นหรือเปล่า แล้วถ้าคุณเคยทำกรรมชั่วมาที่มันหนักกว่ากรรมดีในปัจจุบันที่คุณทำเนี่ย มันก็จะส่งผลให้คุณไปอบาย ซึ่งตรงนั้นน่ะไม่มีใครสามารถรู้ได้นอกจากพระศาสดา แล้วก็ตัวคนนั้นเอง
ใช่
เขาเป็นผู้รู้คนเดียวว่าเขาไปเกาะอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆแล้วตัวเขาก็ไม่รู้หรอก มันเป็นเรื่องของกรรมมากกว่า
ค่ะ
แล้วผมบอกว่าวิบากของกรรมเนี่ยไม่ควรคิดไงเป็นอาจินไตย เพราะฉะนั้น ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงที่พระศาสดาบัญญัติมาเนี่ยเพื่อให้เราเรียนรู้ให้เราศึกษา เพื่อที่จะได้ไม่ประมาทไง อย่างที่พระองค์ตรัสไว้ก่อนปรินิพพานไงวาจาครั้งสุดท้ายไง คือให้เราออกจากตรงนี้ พระองค์ก็บอกเราว่าคติของปุถุชนเนี่ยมันไม่แน่นอนไง มันไปคิดไม่ได้เข้าใจไหมวิบากของกรรมอ่ะ ไม่ควรคิดไง เพราะฉะนั้นพวกเราก็มีหน้าที่ปฏิบัติ ให้ออกจากสถานะของปุถุชนไง เพื่อเข้าสู่ความเป็นอริยะ พอเข้าสู่เขตของอริยะแล้วเนี่ยปลอดภัยแล้ว ถูกไหม อย่างที่พระองค์ตรัสไว้เรื่องของสัทธานุสารีเนี่ย ถ้ามีความเชื่อน้อมจิตไปก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นธรรมดามีความเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดา เนี่ยก็จะได้บรรลุโสดาบันก่อนตาย อันนี้คือกลุ่มที่อินทรีย์แก่ แต่ถ้าอ่อนกว่านั้น ก็จะไปบรรลุที่ภพเทวดา เห็นไหม พอบรรลุโสดาบันแล้ว โสดาบันที่กำลังน้อยที่สุดคือสัตตคตุปรมะ เจ็ดครั้งเป็นอย่างยิ่ง ก็ยังเกิดเฉพาะภพเทวดาและมนุษย์เท่านั้นเห็นไหม โอกาสที่จะไปคติที่ไม่ดีเนี่ยก็ปิดไปแล้ว